เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกนะ เดือน เดือนกว่าๆแล้วค่ะ ตกทุกมื้อค่ะ มื้อน้อยมื้อหลายเนาะ เบิ่งแหน่ ฝนดีอีหลีจ้ะ
อันนี้จะเป็นค่ำคืนที่ฝนตกค่ะเพื่อนๆ วันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตกหนักเลยค่ะเพื่อนๆ ตกมานานเป็นเดือนแล้วนะคะที่อังกฤษค่ะ ก็เดือนกว่าๆแล้วค่ะ แต่พรุ่งนี้หวังว่าคงจะมีแสงแดดให้เราชื่นชมค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ มาเด้อขวัญเอ้ย มื้อนี้มีแสงแดดจ้ะ ไปสิพาไปขุดบัวหิมะจ้ะเพื่อนๆ แหน่หมาผัดเห่า โอ้ย ยายเว้าก็บ่ได้ก็เห่าเด้ จำเสียงยายก็บ่ได้หมาก็เลย ไปไปขุดบัวหิมะกันจ้ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ฝนตกแม่พี่น้องจ้ะ ตกมาได้เดือนกว่าแล้วค่ะ สิ่งที่ดีก็คือว่านี่ล่ะ ดอกไม้ต้นไม้งาม แต่ไปไสมันก็เปียกเนาะจ้ะ ยังมีดอกไม้ให้ชื่นชมอยู่เด่น สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนค่ะ หลังจากที่ฝนตกมานานนานนะคะ มากกว่าหนึ่งเดือนค่ะ ตกทุกวัน ตกนิดตกหน่อย ตกลิ้น ฝนตกลิ้นนะแม่ค่ะ มันสิตกลิ้นซุมื้อค่ะ ที่จำได้นะ ตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนที่แล้วนั่นจ้ะ ตอนนี้ก็ยัง ตกลงมาเมื่อคืนนี่ตกหนักเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็น สวนยอมพิรดาค่ะ อันนี้สิเป็นต้นบัวหิมะเนาะจ้ะ ที่นี่ พิรดาก็เลยสิมาขุดเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันมีหัวบ่ซั่นเด้โอ้นี่เด้มีหัวอยู่พี่น้องนี่เด้นี่เด้หัวมันบ่ใหญ่จ้ะ นี่เด้พิรดาสิมาขุดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อโอ้มีหลายหัวอยู่ตัวล่ะ โอ้มันทันได้เน่านั่นนะ นี่นะ ที่ว่าน้องตุ้ยๆให้ต้นมาน่ะแม่มาปลูกอะแม่จ้ะเอามาเบิ่งพิรดาขุดเด้อจ้ะเด้อว่าสิได้หัวมันบ่จ้ะ มันเป็นหัวจังซี่แม่จ้ะ นี่มันเป็นหัวจังซี่มันบ่ยาวๆคือของเพิ่นเด้ มันจังใดคือเป็นหัวจังซี่ให้มันมีสองแนวสิมีสีแดงแล้วก็มีสีนี่เนาะ เดี๋ยวพิรดาสิมากลเบิ่งเนาะจ้ะ จะมาขุดดูว่ามันมีไหมน่ะนะโอ้พุ่นนะ มีหัวหลายอยู่เด้ล่ะพี่น้อง เอาลองถอนลุกมาเบิ่งดูล่ะ เออมันเดี๋ยวคือว่าปลูกมาจากกระถางหั่นนะ มันเป็นกระถางไหมจ้ะ เก็บเบิ่งดู สงสัยดินมันบ่อุดมสมบูรณ์นะจ๊ะ อืมเป็นหัวน้อยๆไหม เอาเป็นจั่งซั้น แล้วมาเบิ่งใกล้ๆจ้ะหัวคือเป็นหัวจั่งซี้วะ นี่ได้แล้วนี่เห็นบ่ โอ้มันเป็นหัวจั่งซี้จ้ะเพื่อนๆมันคือหัวน้อยแท้ของคนอื่นคือหัวยาวๆวะ คือมันทันได้ใหญ่ คือเป็นหัวโคโลเคเลจั่งซี้แหม โอ้หลายอยู่เด้อจ้าเบิ่งแหน่ หลายอยู่ บ่อยากเอามือจับอันโทรศัพท์มันเปื้อนนะจ้ะ พู้นน่ะ มันเลยเป็นหัวจั่งซี้แหมของพี่ลดาแหม หัวโคโลเคเลอยู่แหม เออ เป็นหัวจั่งซี้ ป๊าดติโธ่ เอาหาอยู่หากินเพื่อนๆเบิ่งแหน่หลายหลาย คลิปเราบ่ปังเราต้องขยันเฮ็ดเนาะจ้ะ บ่ปังก็สิดังได้อยู่เด้อ ถ้าเราขยันน่ะ แต่การขยันนี่ บ่เท่าใดดอกจ้ะ ป๊าดติโธ่มันหลายอยู่ตัวนี่แหม กินจั่งใดล่ะพี่ลดาบ่เคยกินเดะนี่ เพิ่นเอาไปต้มบ่รึจั่งใด ผู้ใดรู้บอกพี่ลดาแหน่เอาไปต้มบ่จ้ะบัวหิมะนี่ อืมมันก็กองอะยะอยู่แหม ป๊าดติโธ่มันหลายอยู่ตัวนี่ กองอะยะอยู่แหมพี่น้องจ๋า บัวหิมะพี่ลดาคือเป็นจั่งซี้ มันคือเป็นก้อนโคโลเคเลจั่งซี้แหม นี่แหม โอ้มันน่ะเป็นจั่งซี้ตัวเนี่ย หั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้เก็บจั่งใดบัดทีนี้ เดี๋ยวสิไปค้นหาวิธีอั่น เก็บบัวหิมะน่ะแหม เอ๊ะมันสิเกิดเองบ่รึถ้าเราถิ้มไว้ในดินนี่รึ นี่แหม บอกข้อยแหน่เด้อผู้ใดรู้นั่น พู้นน่ะอยู่ทางใต้นี่ก็มี คือหลายแท้ โอ้มีทั้งสีแดงสีขาวไหมพี่น้องเอ้ยลองขุดเบิ่งดูมันมีอีกบ่อยู่นี่พุ่นน่ะหัวหมักใหญ่โอ้ยเอออันนี้คือหัวใหญ่กว่าหมู่นี่นะพุ่นน่ะป๊าดที่โธ่หัวหมักใหญ่ตัวนี้อันนี้แหมเกือบบ่ขุดเบิ่งเนาะนี่เนาะเออบ่มีแล้วมีแต่แนวอื่นล่ะมันเออโอ้ยมาเลยจ้ะป๊าดหัวนี่ก็ใหญ่เบิ่งแหน่เอ้าอยู่ตัวนี้แหมเออเอ๊ะมีทั้งสีขาวสีแดงพี่น้องจ๋านี่ค่ะบัวหิมะพี่ลัดดาได้เยอะอยู่เด้อนี่นะหัวใหญ่ๆก็มีแต่มันคือเป็นหัวจังซี่เหรอมันคือเป็นหัวขลอขี้แหลแม่บัดมันเป็นน้ำไอ้น้ำแนวจ้ะเพราะว่าเห็นเพื่อนๆเขาเอามาลงเนาะเห็นเป็นหัวยาวๆไหมอันนี้ตอนแรกนี่สิปลูกในกระถางนั่นล่ะจ้ะที่นี่มันก็เลยกระถางมันน้อยก็เลยเอากระถางมาลงตรงนี้หวังว่าหัวมันสิยาวออกมามันผัดบ่ยาวมันหลบเป็นหัวโคเลวเคเลจังซี่ไหมนี่ไหมเอ๊ะอันนี้คือเป็นสีชมพูหวะมันมีหลายมันมีหลายพันธุ์เด้เนาะจ้ะเนาะนี่ราคาพี่ระดาเอามารีวิวให้เบิ่งจ้ะว่าอันบัวหิมะนั่นนะได้ได้หลายอยู่จ้ะปีนี้นั่นเบิ่งแหน่ปลูกใส่กระถางเนาะจ้ะเนาะมันคือบ่หัวยาวหวะซั่นดอกอันนี้กินจั่งใดค่ะเพื่อนๆกินเอาไปล้างแล้วก็ปอกเปลือกกินติให้ว่าเอาไปต้มต้มคู่หัวอันสาคูบ้านเฮาหั่นแม่แม่นบ่เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้เนาะจ้ะเนาะถ้าบ่ปังอยากดังก็ให้ขยันลงคลิปคือพี่ระดานี่ล่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเบิ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะโอ้ก่อนสิไปสิเอาอันต้นอันนี้มาให้เบิ่งจ้ะต้นอะโวคาโดแหมเอามาปลูกมาถิ่มไว้นี่แม่มันคือบ่ล้มบ่ตายเด้จ้ะพี่น้องหิมะลงมันก็บ่ตายแหมมาถาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อว่ามันสิใหญ่ให้ได้กินหมากอะโวคาโดบ่อันนี้มันสองต้นร่วมกันเด้นี่จ้ะนี่แหมเอาเอาเมล็ดมันมาวางไว้แหมหิมะลงก็บ่ตายจ้ะแต่ว่าที่เป็นรูๆนี่คือว่าหนอนมันมากินเนาะคือว่าสลักคือจั่งอันแล้วก็อันหอยเห็นไหมจ้ะมันมากินเบิ่งแหน่กินจนใบเสียวหมดยังวะจ้าขอลาไปก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า